ดีจ้า ฮัลโหล 大家好 วันนี้จะมานึ่งเผือก นึ่งเผือกกับซี่โครงหมูนะคะ อันนี้เผือกปอกเปลือกแล้วนะคะ เผือก เหลือจากอ่าที่ทำขนมเผือกนะคะ เหลือก็จะมาทำนึ่งซี่โครงหมู ซี่โครงหมูล้างแล้วนะคะแล้ว排骨เรียกว่า排骨 <coughs> ใส่ก้อนแจงกันล่ะ อูเท้าอยู่เลยเจ๊งเจ๊ง排骨ก่อนอื่นเราจะมาหั่นนี่ก่อนนะคะ มาหั่นเผือกก่อนจ้า หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะเอาไปนึ่ง นึ่ง ซี่โครงหมู เผือกนึ่งซี่โครงหมู เป็นอาหารจีนนะคะ อาหารของคนฮ่องกงจ้าใส่เผือกหมดเลยนะคะ เผือกเหลืออยู่แค่นี้ก็จะไม่รู้จะเอาไว้ทำไมนะคะ นึ่งหมดไปเลยจ้า <coughs> ส่วนตัวนี้ชอบกินเผือกมากเลยนะคะ ยิ่งเอาไปนึ่งกับซี่โครงหมูเนี่ยอร่อยมาก อร่อยสุดยอดเลยจ้ะ เอาไปนึ่งใส่ซี่โครงหมูนึ่ง เดี๋ยวมาดูเครื่องกันเลยว่าต้องทำยังไงนะคะ นึ่งเผือกกับซี่โครงหมูทำยังไงสไตล์ สไตล์คนฮ่องกงเขานึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันละเลยจ้า เผื่อเพื่อนๆดูแล้วสนใจเอาไปทำตามนะคะ รสชาติอร่อยจ้า โอเค เราเรียงไว้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำขิง ใช้ขิงนะคะ อ่า ประมาณนี้ เผือกประมาณนี้ ซี่โครงประมาณนี้ เราก็ต้องใช้เครื่องเยอะหน่อยนะคะ ใส่เครื่องเยอะหน่อยจ้ะ ใส่ขิงสักสามแว่น ใส่ขิงสักสามแว่น ขิงเนี่ยเราหั่นเราซอยและเราหั่นบางๆ แล้วทีนี้เราจะมาทุบนะ วิธีนี้ง่ายมากเลยจ้ะ ง่ายมากเลยนะคะ เกิ้ง หั่นบางๆแล้วก็ทุบ หั่นบางๆแล้วทุบนะคะ ทุบให้มันแตกเนี่ยมันจะแตกออกมาแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราเอาไปสับเอาไปหั่นน่ะแตกออกมาแล้วแบบนี้ละเนี่ย ง่ายมากเลยจ้ะ ง่ายนะคะ พอเราทุบแล้วทีนี้เราก็สับเลย มันจะเติกละเนี่ยง่ายมากเลย ง่ายๆนะคะ มันจะง่ายทีนี้ก็เตรียมใส่ถ้วยไว้ ขิงและหนึ่งอย่างละขิงละทีนี้ก็เราก็มาทำหอมซอย หอมซอย หอมแดงนะคะใช้หอมแดงใช้กระเทียม ขิงกระเทียมหอมแดง ขิงกระเทียมหอมแดงนะคะ หอมแดงเนี่ยเราก็ซอยเอาแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหั่นหั่นหั่น แล้วก็ซอย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆไม่ต้องสับแล้วนะคะไม่ต้องสับแล้วจ้ะ ก้อนชง เกิงหยงก้อนชง ซีนซีนหยง หั่นแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วจะไม่ต้องทุบนะคะ หั่นเราจะเป็นชิ้นเล็กๆ ง่ายมากเลยนะคะ ใส่ถ้วยไว้ ใส่ถ้วยไว้ตามด้วยกระเทียม ตามด้วยกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำมันร้อนๆแล้วก็ราดลงไปแล้วมาปรุงเครื่องอีกทีนะคะ ยังไม่เสร็จแค่นั้นนะคะ ไม่ใช่ว่านึ่งนึ่งแล้วจะใส่เครื่องอะไรเราไปนึ่งไม่ได้นะคะแบบนั้นไม่อร่อยนะคะ แบบนั้นไม่อร่อยจ้า ทำตามขั้นตอนเลยนะคะ กระเทียมไม่ต้องปลอกเปลือกเนี่ยกระเทียมกระเทียมโทน ทุบไปทั้งเปลือกนี้เลยจ้ะ มันจะง่ายถ้าเรามาปอกเปลือกเนี่ยเดี๋ยวมันจะกระเด็น เนี่ยทุบไปเลยทั้งเปลือก ทุบไปทั้งเปลือกแล้วมาปอกเปลือกออกนี่มันง่ายเนี่ยเห็นไหม น่ะออกแล้ว เนี่ย 蒜頭啊咁樣啊，拍成成個皮啊，拍啊佢拍完咧就嗰啲皮就好好容易甩出嚟啦。มันง่ายนะคะสำหรับเปลือกเนี่ยเวลาเราทุบแล้วมันก็ง่ายทีนี้เราก็มาสับ จะสับจะซอยอะไรก็ก็แล้วแต่นะคะทำให้มันละเอียด แค่นี้เองจ้ะ โอเค สามอย่างได้และสามอย่าง หอมสับกระเทียม หอมกระเทียมขิงสับอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำมันร้อนๆแล้วก็ราดลงไป มาทำน้ำมันจ้ะ โอเคจ้ะ อันนี้เป็นน้ำมันที่ทำร้อนแล้วนะคะ น้ำมันร้อน เรียกขวัญขวัญเหยาอ่ะฟองเหรอเฮ้ย ใส่ลงไปนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราจะมาปรุงเครื่อง ใส่ซอสหอยลงไปประมาณสักสองช้อน อ่า เครื่องเยอะเครื่องน้อยแล้วแต่นะคะ เราจะใส่ประมาณนี้ เพราะว่าเผือกก็เยอะ โหเหยาละ อูจิ้วฝัน พริกไทย พริกไทยพอประมาณ น้ำตาล หลอดที่ทองเลย เราจะใส่ช้อนครึ่ง น้ำตาลช้อนครึ่ง ตามด้วยซีอิ๊ว ซีอิ๊วหนึ่งช้อนพอ ซีเหยายักกัน มาเหยา น้ำมันงา นิดหน่อย น้ำมันงานิดหน่อย ตามด้วยแป้งมันนิดนึง แป้งข้าวโพด อันนี้ใช้แป้งข้าวโพดนะคะ ฟองซิวๆเรียกว่าซกไม้ฝันเลย โอเค คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันแล้วทีนี้เราจะผสม เอาใส่ไปในเนี้ย ซี่โครงหมู ใส่เข้าไปเลยจ้ะ ซี่โครงหมูนะคะ เครื่องไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะเยอะเกินไป มันมีเผือก มีเผือกอยู่แล้ว เราวางเผือกไว้ข้างล่าง เดี๋ยวเวลาเอาไปนึ่งเครื่องก็พอดีแล้วจ้ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ โลยะไฉอ่า ที่เจิงจับ โลมายะไฉเข้ามายะไฉถ้ามีเวลาก็หมักไว้ก่อนนะคะ อันนี้แบบว่าจะทำเลยจ้า ถ้ามีเวลาก็หมักไว้ก่อน โอเค ทีนี้ก็ใส่ไปในเผือกที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปซี่โครงหมูใส่ลงไป ใส่ซี่โครงหมูลงไป ฟองที่ผายกวัดเหรอเฮ้ย 醬汁都倒埋落去啊，醬汁ซอสแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ซอสนะคะ เพราะว่ายังมีเผือกอีก พอเดี๋ยวเรานึ่งแล้วทีนี้น้ำก็จะมีน้ำออกนะคะ ก็มาราดลงไปนะคะ ซอสนะคะ สราดซอสลงไปจ้า 撈埋啲醬汁落去啊 ทีนี้เราเอาไปนึ่งประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะ เพราะว่ามีเผือกมีทั้งกระดูกหมู กระดูกอ่าซี่โครงหมูเนี่ยมันจะใช้เวลานึ่งนานหน่อย เคยนึ่งสิบห้านาทียังไม่นิ่มยังไม่พอดีนะคะ ก็เลยต้องนึ่งประมาณสักยี่สิบนาที ก็มาเจ้งตายคอยยายี่สิบ分鐘โอเคกันละเดี๋ยวเอาไปนึ่งจ้ะปลาจาน้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่ลงไปนึ่งประมาณยี่สิบนาทีจ้า ร้อยเจ้งยี่สิบยี่สิบ分鐘ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้าจีนเทากิน มาจ้ามาจ้า เลล่าเลล่าเวลาผ่านไปแล้วนะคะ โอเค สวยงามมากเลยค่ะ สีสันสวยงาม เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะคะ ชิมมาตรงเนื้อเนื้อก่อนจ้า ชิมตรงเนื้อเนื้อนะคะ โอ้โห นุ่มมากเลย เดี๋ยวชิมดูก่อน นุ่มมากเลย ชิมดูก่อนนะคะเสียซีเมสินะ นี่จ้ะ ชิมดูก่อนนะคะ อือหือ อร่อยสุดยอด อร่อยมากเลยค่ะ โอเค อร่อยมากเลยค่ะ ลองทำนะคะ ลองทำดูนะคะ สไตล์ฮ่องกง สไตล์กวางตุ้งจ้า เผือกนึ่งซี่โครงหมูจากง่ายๆ สูตรง่ายๆนะคะ โอเคจ้า ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ 多謝大家收睇，拜拜。